โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่เกม One Piece Musou 3 หรือว่า Pirate Warrior 3 นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรจะ cast นะก็เลยมา cast เกมในแบบขอไปทีนะครับก็เลยจะมา cast เกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดนี้กันเลยครับตัวเราจะเล่นวันนี้ก็คือแน่นอนครับพระเอกของเราครับลูฟี่ฮะ โอเคครับ เอ้ยเยอะกะ <laughs> คำพูดมันโคตรน่ารักเลยเดี๋ยวเราจะไปตะลุยเลเวลน้อยเลยไหมยัง มาเจอกับพี่แชงของเราหน่อยครับ แชงซดน้ำ มีซดน้ำแชงซดเหล้าแล้วก็ตัวนี้ผมก็ติดตามมาพอสมควรนะตอนนี้กำลังไล่ดูตอน1ถึงตอนที่ปัจจุบันอยู่นะครับ โอเคพูดมากน่ารำคาญเล่นเกมเลยดีกว่าครับ โอ้โหเราได้ต่อยซันจิครับ1 2นี่ครับผมชอบท่านี้มากนี่ขวานยังเท่าขวาน1 2 3แล้วก็บาซุกเอาโอ้โหโอ้โห แหลกนิดนึงนะแหลกนิดนึงโอ้โหแชงก็มาทันทีก็มาอุ้ย1 2เอาอุ้ย1 2 3ฮึบนี่กวาดเป็นแถวครับทีนี้ก็มาใช้ฮาคิราชันครับ เพราะว่าใช้ได้นี่ให้บาซูก้านี้แล้วมันเกรดอันนี้เต็มเร็วเกรดคิสนาเต็มเร็วนะ เรามาจัดการแชงกันก่อนแล้วครับ เอาแชงมาต่อยกับลูฟี่แล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้อะ ผมรู้สึกผิดไหมเนี่ย โอเคครับเราไม่สนใจครับไม่สนใจเรื่องศีลธรรมว่าไงก็เกมอยู่ดีครับ นี่ ซันจิตีตายคาตีนฮะเอ้ยไม่ตาย ปึ๊บ ซันจิแล้วเจอกัน อ้าวไม่ได้ใช้ไม่ได้โหมดออนนะโหมดคิสนะออนแล้วนี่ ซันจิใช้เท้าก็ต้องใช้เท้าตอบซันจินะครับ โอเคตอนนี้เรามาสู้แชงกันดีกว่าจับแชง แล้วก็เอาไม่ใช่ไม่ได้โขกแชงเหรอทำไมแชง warp เร็วแชง warp แชง warp ฮึบอุ้ย เราต้องจัดการแชงแบบอันนี้นะฮะ เปลี่ยนเพื่อนไม่ได้ด้วยมีแต่มังโก้ นี่ มันเป็นคนช้างเกตเตอร์ลิงอะไรสักอย่าง ไหนแชง เดี๋ยวเราเอาแชงก็ระเบิดฮาคิสเอาแล้วซดเหล้าใส่หน้า เหยียดหยามกันนี่ว่า เหยียดหยามเหรอ ฮะเหยียดหยามแล้วเหรอ คุมุคุมุโน Elephant Gatling จำชื่ออะไรสักที ไม่จำชื่อได้หรอฟังก็เมื่อกี้เนี่ย โอเคครับจัดการแชงไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาบอกให้ dead แชง and ซันจิ เราก็ dead ไปแล้วนะครับ เอ้ยไม่ช่างมันเถอะไม่อยากพูดมากเดี๋ยวปล่อยไก่อีก โอเคเราจะมาตีป้อมเพื่อความสนุกส่วนตัว โอเคครับป้อมนี้เป็นของเรา มันได้ ทำร้ายโรบินจังอะไอเกมบ้านี่มันอะไรวะทำไมเราทำร้ายโรบินจังด้วยอะ โรบินของเรา ทำไมต้องทำกับเราโหดร้ายแบบนี้ เป็นชะตาที่ฟ้าลิขิตหรือไงครับมันต้องมาต่อสู้กับโรบินจัง เสียใจเหลือเกิน โอเคครับ ไม่อยากทำจริงอะไรแบบนี้ ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงว่ะ เนี่ย ถอดไปไม่รู้ไม่เห็นได้ปะใส่หมวกเลยโอเค แล้วก็กด อ้าวไม่ได้ใช้ท่าไม่ตาย เลดฮอกเฉยเลย เปิดหาขี้ใส่นะครับ อย่างน้อยเราก็ขอทำให้โรบินยังแบบ ไม่ได้เจ็บตัวมาก ไอ้พวกนี้ก็รีบก็ฆ่าไปแล้วกัน เรียบร้อย แล้วก็เกตลิงใส่เอ้ยไม่เกตลิงดิ ทำให้โรบินจังเจ็บน้อยที่สุดพี่ขอโทษ แล้วอ๋อคิสนะหมดพอดีเลย ตอนนี้มันผมเล่นในโหมด Very Hard นะก็เลย ค่อนข้างที่จะ แหลกนิดนึงนะเพราะว่า คอมกรัก นะฮะเดี๋ยวเราซื้อการ์ดจอก่อน อ๋อเสียงบั๊กเสียงบั๊ก อุ้ย โรบินจังพี่ขอโทษอ๋อเดี๋ยว ยังไงวะเอออย่างนี้โอเคโรบินจังพี่ขอโทษ ไอ้นี่มาไงวะใช้ท่าใหญ่ไปเลย นี่เอลเฟนกัน ขอโทษนะโรบินจัง เดี๋ยวเราไปช่วยโมเรียหรือไปช่วยเพื่อนช่วยมันโก้ป่าวะ มันโก้หรือใครคนที่ฝั่งขวามือ ชอปเปอร์เข้ามาแล้วแอดชอปเปอร์แล้วเวลาใช้คิสนาจะได้ยันนานขึ้นนะครับ ใช่สู้ที่นี่ก่อนแล้วกัน อ๋อนี่เป็น นามิจังหรือเปล่า อะไรเนี่ยโมเรียตายเหรอ โอเคช่างมันนะช่างหัวมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้ว เป็นชุด ไหนซันจิ ซันจิเหรอฮะนามิทำไมนามิ ซันจิทำไมนามิซันจิทำไมนามิฮะซันจิทำไมนามิซันจิซันจิอยู่ไหนแท็กก่อนแท็ก ซันจิซันจิเหรอเสียซันจิเจ๋งเหรอ ซันจิเจ๋งเหรอฮะ โอ้ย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  อย่าดิซันจิซันจิอย่าทำร้ายเรานายเป็นคนไม่ดีทำไมนายทำร้ายนามิ โอเค ประเด็จศึกซันจิเรียบร้อย ประเด็จศึกเหมือนผมไปทำอะไรซันจิสักอย่าง โอ้โหวิ่งหัวสั่นเลย อุ้ยนามิมานามิจัง นามิจังมา รีบเปลี่ยนเป็นนามิด่วน อะไรเนี่ย อะไรว่าหนวดดำเป็นพวกเราไม่อยากยอมรับเป็นพวกเลยเนี่ยผมโคตรเกลียดหนวดดำ ตอนอยู่เกาะท้องฟ้านี่ก็ชอบมันอยู่นะว่ามันก็เป็นคนดูเหมือนคนดีนะ แต่ว่าพอมันจะมาเอาค่าหัวลูฟี่เนี่ย เริ่มเกลียดทันใด อึ๊บโอเค ช่วยมันดีป่ะวะ แต่ว่าแชงอยู่นี่อะ จัดการแชงดีกว่าไม่ต้องช่วยหนวดดำหรอก เหม็นขี้หน้ามัน ต่อยให้แชงอย่างเดียวพอเอาไปโกมุโกมุโน อุ้ย ต่อยไม่ให้เข้าเลยเว้ยนี่ขนาดใช้อันนี้เนี่ย โอเคเอาไปอีกเอาไปเลิกแชงเอาไปอีกรอบนึงแล้วกัน ใส่หมวกฟางโชว์ด้วยนะอ่ะ ใส่หมวกฟางของเจ้าของแล้วก็ต่อยเขาเอาถอดหมวกฟางเอาไว้ข้างหลังก่อน เอามาช่วยหนวดดำทำไมวะโอ้ ตาถั่ว ใช้ท่านี้เลยดีกว่าใช้ ล่างนี้ดีกว่าครับ หมวดคิสุนะ ฮึบเอาไป ปิดฉากอย่างสวยงาม ไม่ได้ปิดฉากดิแค่ โอ้โหมียูโฟด้วย ทำไมเสียงมันแปลกๆวะไอ้คนพากย์มันเอาไข่มาพากย์ เสียงแชงมันต้อง ดูโหดกว่านี้ดิวะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน อะไรหนวดดำมาโห
力を貸してやろうか。
ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อ๋อให้เราไปช่วยที่ฝ่ายเราแล้วก็
ありがとうよ。
ถ้าฆ่าแชงจัดการแชงไม่ใช่ฆ่าดิถ้าฆ่านี่แชงก็ยังบทในอนิเมะเลยไหมเนี่ย
敵に渡すと思うか。
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหารุจิ แล้วก็ใช้ท่าใหญ่ไปเลย จะได้มันหมดไป ลัมเบอร์คัฟเวอร์ โอเคไป ไม่ตายด้วยนะ เอาตาย อยู่ไหนใครช่วย อะไรชอปเปอร์อ๋อชอปเปอร์นี่เอง โอเคครับตอนนี้หมดหน้าที่หมด quest เราแล้ว quest ต่อไปเป็นอะไร quest ต่อไปจะเป็นอะไรโอเค mission success แล้ว ทีนี้เรามาดูรอดู quest ต่อไปก่อน โอเคตอนนี้พวกมันกำลังไอ้สามตัวนี้มันกำลังรวมหัวสุมหัวกันอยู่ข้างบนตรงกลาง เฮ้ยจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ย ซันจิกับโรบินอยู่ด้วยกันอีกอ่ะชิป อะไรอยู่วะ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ไม่อยากจะทำร้ายโรบิน โรบินพี่ขอโทษ ไปเลย ไปเลยเอานามิออกจากโหมดเอา เหลือแต่ไอ้นี่ด้วยเอาโหมดดัมโมออกไปด้วยเอาเข้าไป ขอโทษนะ ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะ ไม่อยากทำร้ายโรบินจัง ไม่อะไรเป็นเกมอ่ะนะ แต่นี้รู้สึกผิดกับจิตใจตัวเองอยู่ดี ไม่นะ ไปอู้ปิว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  ถ้าเรามาใช้ท่าใช้ใหญ่ตรงนี้มันน่าจะ โคตรแหลมโอ้โหถึงกับแหลก ตัวเยอะมากเดี๋ยวใช้ท่าตรงนี้แล้วเราจะแบบด้วยมือเงินทอง เอาไปกิน โอเคเฮ้ยยังไม่ตายกันหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเราก่อน พูดถึงเออะไรนักหนาวไอ้นี่ สองเอาโดนอะไรเนี่ยไอ้เท้าอะไรของสักอย่างของมัน อะไรนักหนาวะ โอ้ยยังไงพลังมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเก็บเกรดเคสนาก่อน ถ้าจะรัวขนาดนี้แล้วก็นะ โหเราก่อนเลยเราก่อน โอ้โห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 เอาท่าใหญ่ไปเลย ถ้าไม่ตายใหญ่เอาไปกินโกมุโกมุโน เอโลเฟนแกตลิง โคตรชอบ ยังไม่เต็มอีกเกตคิสนะบ้าบอ สองสามเอา อะไรเนี่ยรุจิขัดขวางตลอด นั่นน่ะเอา สองเอา จะเก็บเกตคิสนะซะหน่อยขัดขวางตลอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย อย่าดิเฮ้ย เอ้ยโอ้ฮาวอ้าวโดนฮาคิราชันของแชงเข้าไปไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ฮาคิราชันเหมือนกันนะครับกินน้ำลายฟูมปากเลย เย้ เก็บไปได้เยอะเลยตอนเมื่อกี้ ทีนี้เหลือแค่แชงคนเดียวละ เกตคิสนะยังไม่เต็มอีก จัดการให้มันเสร็จไปเลยไอ้นี่เนี่ยบั่นไส้ โอเคครับทีนี้เราจะมาตุ๋ยแชงกันนะ แชงอยู่ไหนโอเคแชงอยู่นี่เอาฮาคิไปกินให้แชง ฮาคิต้องเจอฮาคิครับ หนังย่อต้องเอาหนามบ่งฮาคิย่อก็ต้องเอาฮาคิบ่ง รัว อันนี้ใส่แล้วรัวท่านี้ใส่ เดี๋ยวเรามาดูท่านี้กันท่าหัวโขกผมโคตรชอบเอ้าไม่ใช่นี่ เดี๋ยวยังไงวะ อ๋อ ยังไม่ตายกับว่าแชงทำไมแชงอึด ทำไมแชงอึด อู้จะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้บ้า โอ้ย เดี๋ยวเก็บเกตคสนาไปอัดแชงแบบท่าใหญ่ จะได้เผื่อจะได้ เหรียญมานะฮะ โอ้ยจะตายไหมเนี่ย จะตายแหละไม่ตายแหละ โอเคเอาไปเลยแชง ตายขอให้ตาย ตายดีเถอะ เอาไว้กิน โอ้โหส้มของนามิ อยู่ไหนโอเค มาอีก เดี๋ยวเรามาจับแชงทุ่มดินกันนะ1 2นี่แล้วก็ เอาเท้าเกี่ยวเอาโดนฮาคิก่อน1 2ตูม เอาตีนเกี่ยวเรียบร้อย ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะทีนี้ เอาไปกิน โกมุโกมุโน เอาไปกิน นี่เรียบร้อยฮะแชงเรานอนตูดใหญ่เลยเอาหายไปแล้ว ชนะแล้วครับ <laughs> เอาหันหน้าไว้ทันมันหันหน้าพระเอกกู อ่าฮะ double S S โอเคครับได้ตังมาแล้วครับ สุดยอด มันโก้ up level โมเดล up level up ได้ไงว่ามันตายไม่ใช่เหรอ ช่างมันครับ โบไม่อะไรไม่ได้เหรียญทองด้วย โอเคช่างมันครับ โอเคนะสำหรับเกม One Piece Musou 3 นะก็พอแค่นี้ไปก่อนนะพอหอมปากหอมคอแล้วล่ะนะเดี๋ยวรอการ์ดจอผมแล้วจะไปเล่นแบบจุใจให้ดูเลยนะครับถ้าใครอยากให้ทำอีกนะก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับอยากให้เล่นตัวไหนก็บอกไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์แล้วเล่นให้ดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ